แปลงอ่อนบัวเมนโมตอยลเอียบัวเฮลเห,ล,เหล,เล่ตอนยางอีนอยแอมเมียนภาษาอีเมียนตอนที่3ามบัตะกรงแถวนห้บัวเมนว่าเฮลเซตแปลว่าจะท้ายวานินเฮลี 4, นะก็ว่ามายบัดเ,เจียนยงอยอะ เกี่ยวก่นน er. ั osure, ้นไอ้ทวบด่างก็เยี่ยการนั้นแบบแต่งคิวกองบัวเมียนเยเซ็ดไฟว่าสีไหนว่าในไม่หมดเจียนยงเฮียชิตาว่ามิงหอโซตัวในไมายเฟียกองบัวเมียนเยเซ็ดไฟว่าสีว่าไม่หยุงเฮีมิงหอตู้ปวดควายโซนะหนึ่งเยเซอเยบัวเอวคำเรียกสีในภาษาเย้าหรือว่าเมียน ปวนโซนะาจันธีรพันธ์รอทองคำเฟียไตโอดนินเยียมนายคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์นตาจันจนิโจงควายโซนะานินต่อเชนัยเชนไทยหวาเหวว่าแผ่นสีนะมีงว่าบวัวเยเมนหลังจุนอมหลังมีหนายกับก้องว่าเตแผ่นสีนะบัวเมียนหวาอนอเหวนี่เมีงหนาหมายว่าเยี่ยมเชียงไทยมุ่งนานผัานยา้าวชาวว่าลำปางออก หรือว่านิมิงโจกอวิจัยว่านิรุตุนะเสียน้อมเซ็ดมาหิ้วบัวตะมากอตาน้อมเซ็ดสีดำสีดำไหนบัวเมียนว่าเหวเซ็ดเจียเซ็ดเจียก้อนแถวเจี๊ยนะบัวฮามแถาไหนแทงตัวบัวโจไลนะนิ่งว่าเจียตุงว่าบัวจวบันว่าบัวกิดไหนว่าแทงเจียแต่ว่าเฟีเออมนะบัวเยียงนะบางหิ้งโจจะหิ้วขานอบัวโจฮานอว์โจออกแตะเย็นน้อมสีขาว บวเมนวาเหลเซตแเซตแปะกงเท้าแปนะบัวันเท่าน้ยเจ8แปนะ้า,นา,นนะาฟารมเจลสีแดงบัวเมนหวาเหลเซตซีเซตซีกองเทานะ้าเซตซีนะบัวจังเท่าน้นบัวเจีงบัวหลงวาเจ้าซีหยมเจ้าซีวา เฟนอมสีเหลืองบวัวเมียนว่าเขียวเซตยัางเซตย่างกองถทาวเซตย่างนะบัวหั่นถ่นะบัวโจตะโปควูมนะบัวจหนว่า,า,า,นะวาตะโปูย่างโจตายออกตออ่หืมนอมสีเขียวบวัวเมียนว่าเหีเยวเซตแมง,งเซตแมงก็เทถวเซตแมงนะอย่าหาั่นถั่นะเจีย๊ยแมง ตั๋วนอมสีน้ำเงินหรือว,ว่าสีเทาบ,บัวเมนหวาหน้ะนินเทลจวงจานินเทลกล้องเซตบัวเซตบัวก้องเทาเซตบัวทัง้งอัน้นะลุยนะเซตบัวลุยบัวหรือว,ว่านายกันอยู่กกล้องนะในมั่งนังหิวกันนิบัวแฟนตะเชียดนอมสีม่วง บัวเมนวายเฮลเซ็ดหลวเซ็ดหลวเซ็ดหลวนะบัวหนังตุ้ปวดว่าบัวเมียนนะหลงออกปวดนะหมายว่านบัวชงชงมาเตว่าบัวชงเปียงนะตะเป็ดนอมสีส้มบัวเมนวายเฮลเซ็ดยางซิเซ็ดยางซิเนีนว่าหลงอีนอมเซ็ดจอบจาออกหลงว่ายังชาว่าซิแต่จอบจา โจปุ่นว่านิ่ยนตัว,วเซตยังซี่ของเทาเซตยังซีนะฮะโบฮามเทานายกำจ้ายเปี้ยวนะนี่นว่าหมาเ่เซตยังซีออกตัวนิ่นจั่วว่าตัว,วจั่วนอมสีชมพูบนเมนวายเฮลเซตแปะซีเซตแปะซี่ในหมายว่าเซตแปะชัวาเซตซี อีนอมเซ็จ,จอบจ่าตายตู้เป็นเซตแปะซิแต่เจี๊บสีเงินสีเงินเฉียวนะยาเยมิงรอว่าหมั่นว่าเมียนเยดิชนาลี่ผมปวดกล้องว่า Han นฟเฟียลหรือว่าตะฟานบวัวเหี่วกันว่าจันไทยว่านาบวัวตาเหี่วก้องเซตงานเซ็ งานแต่หางว่าบัวเมียนตัวั้นบัวเบาะงานนะายว่าเจ็บเอียดสีทองสีทองนั้นปัตตาฮังว่าสีเงินออกบัวเมียนหวานนะปัตตางปวดหมายว่าเฟียหรือว่าตะฟานแองเหี่วกันน่าจะไทยหวานนะบัวปะเหี่ยวตุกองเซ็ตเจียมเซ็ตเจียมตัว่บัวมีหมายว่าเจียมเยี่ยมร้านทองอาหายว่าเจียมเงยสีฟ้าสีฟ้าบัวเมียนหวานเหี่ยวเซ็ต บัวล,ลุนเซตบัวล,ลุนกองเทาเซตบัวล,ลุนนะฮั้งบัวหมังว่าก๋วยลุงเน,นะนี่ยหมายว่าเซตบัวล,ลุนบัวแต่กอ,องนะดุจยวนออะถ้าอย่าเสียเฟียกากอง้งเนี่ยหมายหันยุงห้าโบตมักก็ออกตาน้ำ ều, เ,จเจียวเซตเจียเซตเจียสีดำออะเซตแปดสีขาวยำนายเซตซีสีแดง เซตยังสีเหลืองสีเหลืองยิมนายกระเดียเซตแมงสีเขียวยิมนายเซตบัวสีน้ำเงินหรือว่าสีเทามนายเซตหลวกสีม่วงเซตยังสีสีส้ม เยมเจียเซตแปะซีสีชมพูเยีมนายเซตงานสีเงินเซตเจียมสีทองเซตบัวหลุนสีฟ้าเยีมเจียกองเท่านายเซตนะบวเป็นหม,มตอยปวดเจียว่าลุ้มจินน้ำกาไฟ ฮัทเอาฮิวกองลุงกินน้ำไหนโบเมีนว่าฮานอเหี่ยวนะถเ,นวเถงคอมเมนต์บัวเต้นนะก็ดีฮานวิดีโอนะโอ้ถแฟนโบเมนมาต่อยห้ามแต่กองเตเจีมเยเซตนะมาเตว่ามวยย้อนตัวละคู่เถงเฮียจัดเตะไลค์แชร์นอมวิดีโอปุ่นเตเฮียโอช่วยบัวแต่ปวงจะเสียงตีนอมวิดีโออีฮอยเฮียเหล่ตอนแลาง I a แ m มเมียนมีดังนะแดนจีนโบเมนมาต่อยเช้าโอ